นี่ที่น้องถือก็เรียกอะไรลูก
ตาเก็ต
ตาเก็ตอ๋อถึงก็เล่นเพื่อลูกเล่นเพื่อ ไม่ยืนไม่ยืนนะไม่ยืนเลยเนาะ โอเคโอเค
พอตรงนั้นแบบนี้
โอเคแต่ว่าน้องตัวเล็กน้องต้องเล่นแบบไหน โอเคโอเคโอเคถ้าน้องเอาเลยเอาเล่นให้พอดูสิ
พอเล่นแบบนี้ก่อน
พอไม่เคยเล่นพอเล่นไม่เป็นเลยซาซ้อนพอได้ไหม
ได้
โอเคไหนเล่นให้พอดูสิอ๋อโอเค อ๋อเล่นมานานนะอ๋อเล่น <laughs> เล่นเดี๋ยวเล่นเล่น <laughs> เล่นแหน่เล่นแหน่เดี๋ยว เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวขึ้นก่อนอ่ะ ขยับแบบไหนขยับแบบไหนลูก เยี่ยม โอเคเลยเก่งมาก
ไปเกี่ยวไหม
ไปเล่นไหนล่ะ